พามาชมประโยชน์ของหินลาวาแดงกันครับ หินลาวาแดงคือหินธรรมชาติที่เกิดจากลาวาภูเขาไฟที่เย็นตัวลงแล้ว มีลักษณะเด่นคือ สีแดงเข้ม มีรูพรุน น้ำหนักเบา และดูดซับน้ำได้ดี โดยคุณสมบัติเหล่านี้ หินลาวาแดงจึงมีประโยชน์มากมายในงานเกษตรและการจัดสวน อย่างแรกเลย คือการคลุมดินในแปลงปลูกหรือกระถางต้นไม้ ช่วยรักษาความชื้นในดิน ลดการระเหยของน้ำ และลดการเติบโตของวัชพืช โครงสร้างที่มีรูพรุนยังช่วยให้อากาศถ่ายเทดี รากพืชเติบโตได้แข็งแรง นอกจากนี้หินลาวาแดงยังช่วยดูดซับความร้อนจากแสงแดดในตอนกลางวัน และคายออกในตอนกลางคืน ช่วยให้พืชมีอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโต โดยเฉพาะพืชเมืองหนาว หรือพืชที่ไวต่ออุณหภูมิ อีกทั้งยังนิยมใช้ตกแต่งสวน ไม่ว่าจะเป็นสวนหิน สวนญี่ปุ่น หรือกระถางแคคตัส เพราะนอกจากจะสวยงามแล้ว ยังช่วยเพิ่มความธรรมชาติให้กับพื้นที่ด้วย ทั้งหมดนี้ทำให้หินลาวาแดงไม่ได้เป็นแค่หินธรรมดา แต่เป็นวัสดุสารพัดประโยชน์ที่ช่วยให้พืชงาม สวนสวย และดินที่ดีขึ้น สำหรับท่านไหนที่สนใจหินลาวาแดงและหินลาวาดำ สามารถคลิกที่ตะกร้าของ Leat Grow Shop ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ